เติ้งฉานอวี้เป็นตัวละครหญิงในวรรณกรรมจีนคลาสสิกเรื่องห้องศิลป์ซึ่งแต่งขึ้นในช่วงราชวงศ์หมิง โดยนางเป็นบุตรสาวของแม่ทัพเติ้งจิ่วกงผู้ดูแลด่านซันซานภายใต้การปกครองของราชวงศ์ซาง นางกำพร้าแม่ตั้งแต่เด็กแต่ได้รับการเลี้ยงดูอย่างเข้มงวดและอบอุ่นจากบิดา โดยพรสวรรค์ด้านศิลปะการต่อสู้นางได้รับฝึกฝนวิชากระบี่และอาวุธลับศิลาห้าสีตั้งแต่อายุยังน้อย ทำให้ฝีมือของนางเฉียบคม เป็นหนึ่งในสตรีไม่กี่คนในยุคนั้นที่สามารถเข้าร่วมในสนามรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับทหารชายได้ เติ้งฉานอี้เป็นที่รู้จักในฐานะสตรีผู้เก่งกล้าทั้งด้านการต่อสู้และสติปัญญา นางได้รับความไว้วางใจจากบิดาให้นำทัพออกรบในบางโอกาสและมีผลงานสร้างชื่อเช่นการโจมตีกองกำลังฝ่ายซีฉีโดยสามารถต่อสู้กับยอดฝีมืออย่างนาจาหวงเทียนหวาและหลงซีหูได้อย่างไม่หวั่นเกรง โดยอาวุธของนางคือศิลาห้าสีและก่อความวุ่นวายปั่นป่วนในกองทัพ โดยศิลาห้าสีคือก้อนหินขนาดเล็กหรือแผ่นบางที่มีสีแตกต่างกัน5สี สามารถเปล่งแสงและมีลวดลายที่แปลกตาตามจินตนาการของวรรณกรรม โดยการใช้งานก็คือการขว้างออกไปคล้ายดาวกระจายที่มีอานุภาพทะลุทะลวงสูงสามารถทำลายอาวุธศัตรูหรือทะลุเกราะได้เชื่อกันว่าอาวุธชิ้นนี้ได้เป็นแรงบันดาลใจของดาวกระจายของชงอิง หนึ่งในสตรีผู้กล้าหาญแห่งเขาเหลียนซานหรือซ้องกัง ภายหลังนางพ่ายแพ้และถูกจับตัวโดยทูซิงซุนหรือทัวเองซุนแม่ทัพเตี้ยผู้มีวิชาที่สามารถดำดินได้ นางถูกเจียงจือหยาใช้กลอุบายให้นางแต่งงานกับทูซิงซุนเพื่อโน้มน้าวให้เติ้งจิ่วกงหันมาร่วมมือกับฝ่ายซีฉีซึ่งในที่สุดนางก็ยอมตกลงโดยความหวังที่จะรักษาชีวิตพ่อและหลีกเลี่ยงการเสียเลือดเนื้อโดยเปล่าประโยชน์ หลังแต่งงานนางยังคงแสดงความจงรักภักดีต่อบ้านเมืองและเข้าร่วมในกองทัพซีฉีอย่างเข้มแข็ง อีกทั้งยังคอยวางกลยุทธ์และรบเคียงบ่าเคียงไหล่สามีในหลายสมรภูมิ เป็นกำลังสำคัญที่ทำให้หลายยุทธการของฝ่ายซีฉีประสบผลสำเร็จ ในยุทธการเหมียนฉือซึ่งเป็นศึกใหญ่ช่วงปลายสงคราม เติ้งฉานอี้ต้องสูญเสียสามีถูซิงซุนไปในสนามรบ โดยความโศกเศร้าและต้องการล้างแค้นและเข้าปะทะกับเกาลันอินแม่ทัพหญิงฝ่ายซาง แม้ว่านางจะต่อสู้อย่างห้าวหาญแต่ก็ถูกสังหารกลางสนามรบ เมื่อเจียงจือหยาประกอบพิธีแต่งตั้งเทพเจ้า เติ้งฉานอี้ก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเทพเจ้าในตำแหน่งเทพดาวหกทิศหรือดาวหกแฉกเป็นดาวโชคดีและทิศนำทาง ซึ่งเชื่อกันว่าสื่อถึงความมั่นคงความกล้าหาญและความภักดีที่นางมี เรื่องราวของนางกลายเป็นสัญลักษณ์ของคุณธรรมของสตรีจีนในยุคโบราณ ผู้ที่แม้ต้องเผชิญชะตากรรมอันโหดร้ายแต่ก็ยังยึดมั่นในคุณธรรม ความกตัญญูความกล้าหาญและความเสียสละ ทำให้นางกลายเป็นหนึ่งในตัวละครหญิงสำคัญของวรรณกรรมจีน ที่ยังคงได้รับการยกย่องมาจนถึงปัจจุบัน ถ้าคุณผู้ฟังชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราในทุกช่องทางด้วยนะครับ วันนี้เป่งอันแชนแนลขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ